ที่ท่านพูดว่าคำว่าโลกก็คือมูสัตต์สตระแปลว่าผูกสัตตะแปลว่าผู้คล้องยังติดยังข้องพายพาข้องเพียงเท่านั้นก็ทราบกันแล้วท่านพันนาไว้ตั้งหลายภพหลายภูมิเพื่อนี้ตั้งแต่ภูมิ สถานที่ที่จิตจะต้องไปทั้งนั้นจึงเรียกมาจิตนี้เป็นนักท่องเที่ยวเที่ยวไปไม่หยุดไม่ถอยไม่มีกลัวหรือไม่กลัวก็ต้องไปเรียกว่าเป็นนักต่อสู้คือชื่อว่านักแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นถ้าไม่ถ้าไม่เป็นอย่างที่ว่าก็ไม่เรียกว่านักจะสู้ไม่ถอยพบภูมิต่างๆไปได้หมด แั่แตนนรกไอวิกีอะไรอย่างนี้ซึ่งเป็นสิ่งสถานที่เดือดร้อนวุ่นวายมากมายก,ากลายกองัต้องไปนี่ห่อนักต่อสู้ทําไมอะไรทำทำ,ทำทำให้เป็นเป็นนักต่อสู้ก็คือมีเสองหนุนนั่นเองท่านเรียกว่ากรรมเป็นเส้นหนุนการมาพบรู้ประพบอรูประพบนี่ท่านพูดว่ากว้างสาม ในโลกเรานี้ก็มีมากน้อยเพียงไรใครจะเป็นน้ำได้เพียงในบริเวณวัดนี้มีจำนวนมากเท่าไหร่สัตว์ที่ที่เกิดที่อยู่ในที่มองเห็นด้วยการเนื้อก,ก็มีที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยการเนื้ออันเป็นละเอียดแม้จะเป็นด้านวัตถุแต่ไม่สามารถมองเห็นด้วยการเนื้อก็มีที่ไม่ที่ไม่ใช่ด้านวัตถุเป็นนมามธรรม พบเป็นนามธรรมภูมิเป็นนามธรรมก็มีเพราะฉะนั้นเรื่องสัตว์โลกที่เกิดจึงมากมายกายกองมันผัดมันเปลี่ยนกันมาเลยืเลยเลย,เลยมันมากต่อมากถ้าเป็นสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเน,นื้อน,นี้แล้วเราจะหาที่เหยียบยากไปไมดมเลยเต็มไปด้วยจิตวิญญาณเต็มไปด้วยพบด้วยชาติของสัตว์ประเภท,เทต่างๆทั้งหยาบทั้งละเอียดเต็มไปหมด แม้แต่ช่องลมหายใจของเรามันยังมีว่างในตัวของเรามันก็มีไม่เพียงแต่วิญญาณคือจิตข,ข,ข,ของเราดวงเดียวเทา่านี้ในร่างกายของเรานี่มันยังมีเป็นพบเป็นสถานที่ของสัตว์ประเภทหนึ่งหนึ่งที่อยู่ในที่หนักมันมีอยู่หมดทุกแห่งทุกหนแม้แต่อากาศกลางหาวมันก็มีใต้น้ําบนบกมีไปหมด เรายังจะมาสงสัยอยู่หรือว,ว่าตายแล้วมมนได้เกิดแล้วอะไรมันเกิดคือเวลานี้อะเปลือนแผ่นดินอยู่นี่เราจะสงสัยอะไรอีกความเกิดก็แสดงเห็นอยู่ทุกแห่งทุกผลทั้งหยาบทั้งละเอียดทั้งในน้ําบนบกมันมีอยู่หมดมันดาสัตว์เรายังสงสัยอยู่หรือว,ว่าตายแล้วไม่ได้เกิดแล้วอะไรมาเกิดเมื่อมันเกิดไม่ได้อะไรมาเกิด มันมันสูญไปแล้วจริงๆตายแล้วมันสูญไปจริงๆแล้วอะไรมาเกิดก็คือสิ่งไม่สูญน,นั่นเองถ้าให้มาเกิดอยู่เวลานี้ถ้าเราจะเป็นลบล้างสิ่งที่มีอยู่ให้มันสูญไปได้ยังไงความจริงมันมีอย่างนั้นแล้วมีจะมีใครเป็นผู้ฉลาดแหลมคมรู้รายละเอียดละออทุกสิ่งทุกอย่างตามที่มีอยู่เหมือนพระพุทธเจ้ามีที่ไหนพวกเรานี่มันลูกคลำไปลูบคล้ำไป ทำไม่เห็นก็นว่าไม่มีไปโดนเราสี่เนี่ยว่าสิ่งไม่มีนะ่ะไปโดนเอาโ,อโดนเอาเพือนเราไปเหยียบฝากเหยียบน้าเหยียบอะไรนะั่นเราเข้าใจว่าไม่มีนะขนขณะที่เหยียบแต่แล้วกับน้าที่เราว่าไม่มีนะั่นแหละมันตักเราเนี่ยเพียงท่นนี้ก็พอทราบได้ว่าคนเชื่อแล้วหรือความรู้ความเห็นข้องตัวเองแม้แต่น้ำหย,ยียบหยามันยังไปเหยียบถ้าเข้าใจว่ามีไปเหยียบทําไมนะ หัวต่อไปโดนมันทาใหม่ไม้ไปโดนมันทาใหม่ถ้าแน่ใจว่ามีใครจะไปกล้าโดนใครจะไปกล้าเหยียบหนามไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยมันเรื่องเรื่องเจ็บนี่แล้วทําไมถึงได้โดนกันเรื่อยล่ะก็เพราะความสําคัญว่าไม่มีนั่นเองในขนาดนั้นจะเหยียบย่างตรงที่นั่นเราไม่มีเวลาจะโดนก็เข้าใจว่าสิ่งที่มาโดนเรานั้นไม่มี แต่มันก็โดนเพราะมันมีนะมันมาอยู่ในความสําคัญของเรามันอยู่กับความจริงนีเหมอนกันเรื่องพบเรื่องชาติเกิดแตเห็นตายเห็นอยู่เกลื่อนแผ่นดินอยู่เฉพาะในโลกของเรานี่ก็เห็นกันอยู่เกลื่อนแผ่นดินอยู่แล้วเราจะพิเศษเราจะไปลบล้างอะไรอีกว่ามันไม่เกิดมันตายแล้วมันสูญสิ่งที่มาเกิดนั้นอะไรมาเกิดถ้ามันสูญไปจริงแล้วมันมาเกิดได้ยังไงนั่น มันไม่สูนทัที่มันถึงมาเกิดทั้งเห็นเกิดทั้งเห็น ài, ตายเห็นอยู่บบนั่นน่ะมีด้วยเนี้ยสิ่งไม่สูนนั่นน่ะมันต้องมีเกิดม,ม,ม,มีตายเห็นดีชัดๆเราสงสัยที่ไหนอีกเราไม่เชื่อพระเจ้าเราเชื่อเราเองไงความรู้ความเห็นเราขนาดไหนถึงจะเชื่อตัวเองจนสามารถ ไปลบล้างความจริงที่มีอยู่ให้ศูนย์ไปตามความรู้สูงของตนทั้งๆที่ตนไม่สามารถจะรู้เนี่ยแต่ทำไมจึงสามารถอาจเอื้อมไปลบสิ่งที่มีเมื่อเราไม่รู้เราไปลบทําไมมันโง่สองท่านสามท่านเรายังเชื่อว่าเราฉลาดอยู่หรือ,อแล้วมีนัปกปราชญ์ที่ไหนบ้างที่จะมาสอนเราให้ถูกต้องแม็นจำตามหลักความจริงเหมือนพระพุทธเจ้าและเหมือนาศาสนาธรรมที่พระองค์ท่านสอนไว้นี้ เราจะไปหาที่ไหนเราไปหาที่หมดแผ่นดินโลกอันนี้ก็ไปหาที่ใครจะสอนให้ตรงแนวตามหลักแห่งความมีความเป็นความจริงดังพระพุทธเจ้าทัางาศาสนาธรรมท่านสอนไว้เนี่ยเรายังไม่เห็นว่าเป็นของสําคัญหรือโอวาทถ้าเรายังไม่เห็นโอวาทซึ่งเป็นของแท้ข้องจริงว่าเป็นของสําคัญตัวเราก็หาสาระอะไรไม่ได้เลยนั่นเองในขณะเดียวกันมันก็นมันลบล้างสาระคุณอะไรของเราออกหมด จะเป็นคนไม่ไม่สำคัญไม่มีสาระอะไรทั้งหมดไม่มีความหมายเลยเพราะสิ่งที่มีความหมายโลกเราไม่ให้ความหมายท่อนสิ่งที่จริงเราไม่ให้เป็นตามความจริงของเขาเนี่ยเราไปลบล้างเสียหมดเป็นไม่มีอะไรเหลือทั้งๆที่สิ่งนั้นก็มีอยู่เพราะคุณแสะท้อนกลับมาหาตัวเองขาดทุนทั้งขึ้นทั้งลง,งนี่เป็นการดีมากวาสนาเรามีถึงได้มา พบพระพุทธศาส,าสนาศาสนาธรรมมันเป็นธรรมที่ถูกต้องตายตัวแล้วได้น้อมใจเข้ามาประพฤติธปฏิบัติถวายกายวายจาใจตลอดชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ดำรงตนอยู่ด้วยศีลด้วยธรรมประพฤติคุณงามความดีตลอดมาคือว่าเป็นวาสนาของเราูคือไม่มีโอกาสที่จะทาอย่างนี้มีจำนวนมากมายขายกองประเภทที่ ที่มันเป็นอย่างนี้มันจะมีเี็งเปอร์เซ็นเดียวหรือไม่ถึงเปอร์เซ็นธรรมราถ้าเทียบคนทั้งโลกแล้วเรานับข้อในจํานวนเปอร์เซ็นอันนี้แต่พอหรือไม่พอกับนับข้อในจานวนเปอร์เซ็นที่ที่ว่าหนึ่งเปอร์เซ็นหรือไม่พอเปอร์เซ็นนี้เป็นฝ่ายที่ดีความเกิดความตายมันเห็นอยู่ชัดๆภายในจิตเพราะฉะนั้นขอให้เรียนเรื่องความจริงซึ่งมันมีอยู่ที่จิตมันเกิดยที่นั่นมันตายที่นั่นเชื่อให้เกิดเชื่อเหตุให้ เหตุผลให้ตามมีอยู่ที่จิตเมื่อนเราเรียนเราประพฤติปฏิบัติทางด้านจิตตภาวนาคดสอบก็ไปหาความจริงซึ่งมีอยู่ภายในจิตทั้งเรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องพัวพันอะไรทั้งหมดเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องบุญเรื่องบาปเรียนเข้าไปตรงนั้นจะไปเจอที่นั่นหมดเมื่อไปเจอด้วยใจตัวเองพูดง่ายๆเหมือนอย่างว่าเราไปเห็นด้วยตาเรื่องของเราสัจริงๆนี่เราจะลบล้างได้ไงพิเสธได้ไงว่าสิ่งนั้นไม่มี แต่ก่อนเราเข้าใจไม่มีแต่เมื่อไปเห็นจะด้วยตาเจอของแล้วเราจะปฏิเสธได้ไงเราเป็นคนเห็นเองทันลบกันลบเราสิควาวลูกตาเราออกเสียลูกตาเนี่ยมันโกหกเราจะไปลบล้างอันนั้นเราไม่มีเพราะสิ่งนั้นมันมีตาเราก็เห็นหนักเนี่ยที่ลบล้างไม่ลงลบล้างไม่ได้เพราะเราเห็นด้วยตาของเราเองสิ่งนั้นมีอยู่จริงครับ เป็นด้านวัตถุที่เราจะจับได้แล้วก็จับมามามาได้อีกไม่เพียงแต่เห็นไม่เฉยดูเฉยยังจับได้สัมผัสด,ด้วยมืออีกนะแล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเราจะลบล้างได้หรือว่าสิ่งนั้นไม่มีสิ่งที่เราถืออยู่นั้นอ่ะสิ่งที่เราดูอยู่นั้นอ่ะเราจะลบล้างได้ไหมว่าไม่มีนี่แหละเรื่องของความจริงเป็นอย่างนี้แล้วผู้ที่รู้ความจริงท่านก็รู้อย่างนี้ท่านจริงลบล้างไม่ได้ ท่านจึงสอนตามความมีความจริงให้เราดําเนินตามนั้นจะเป็นทางที่ถูกต้องดีงามเป็นความสวัสด,ดีมงคลแต่เราพุทธมุ่งหวังความพ้นผุกมุ่งหวังต่อความจริงนับแต่ขั้นต่ำสุดถึงขั้นสูงสุดเป็นความจริงไปล้วนๆผู้เรียนจิตตะภาวนาน,นั่นแหละเป็นผู้ที่จะทราบในชัดเจนภานจิตมันก็เพิ่มทั้งวันจิตตลอดเวลา พเพื่อมเรื่องความเกิดความหนับความเกิดความหนับอันมีเชื้ออยู่ภายในผลักดันให้มันออกมาสแสดงตัวมันไปไม่ได้มันมีอัตภาพหนึ่งนี้มันก็อยู่เพียงแค่นี้ถ้าว่ามันสามารถที่จะเอาได้อีกสักกี่อัตภาพวันหนึ่งมันจะได้เป็นล้านๆอัตภาพนั่นหะคนคนหนึ่งเพราะมีความติดความคลองความรักความชอบใจรักก็ติดชังก็ติดโกรธก็ติดเกลียดก็ติด,กกตดไหน อะไรอะไรมันติดทั้งนั้นอ้าวคำว่าติดอะไรแล้วให้เป็นพบเป็นท่าขึ้นมาตามความติดตามความติดของใจเราเลยวันหนึ่งจะมีสักกี่ล้านอัตภาพในตัวของเราเองแต่นี้มันได้อัตภาพอันเดียวเท่านั้นมันเป็นเพียงมาคิดเป็นเพียงมายึดอยู่ตัวจิตนี้มันไม่อาจเอื้อมที่จะถอนออกจากอัตภาพนี้ไปเข้าสู่ในสิ่งที่มันติดนั้นได้มันจึงมีเพียงอัตภาพเดียวนี่นี่แหละความจริงเป็นอย่างนี้ แล้วการเรียนก็เรียนอย่างนี้เรียนให้ทราบวิถีของจิตที่ไปชิดไปตำหนิติดชมกับสิ่งใดไปติดกับสิ่งนั้นตำหนิก็ติดชมก็ติดถ้าจิตอยู่ในขั้นที่จะควรติดแล้วติดทั้งนั้นเป็นไม่ถอยเรื่องติดเพราะฉะนั้นเรื่องเกิดเรื่องตายของจิตจึงไม่มีถอยเรื่องสุขเรื่องทุกข์ของจิตจึงไม่มีถอยนี้ประจําจิตอยู่ด้วยกันทั้งนั้นเพราะจิตเป็นผู้ไม่ถอยในการกระทํากรรม ได้แต่ดีชั่วที่ปรากฏขึ้นปะัะจุแล้วเราจะปฏิเสธได้ยังไงเมื่อจิตมันก็เป็นอยู่อย่างนี้เห็นทัดๆภายในตัวของเราเองการเรียนจริงเรียนลงที่นี่เมื่อเรียนลงไว้ที่นี่แล้วก็รู้ชัดเจนโดยลำหนักลำหนักอันใดที่คนต่อยเมื่อมีความสามารถอาจรู้โดยสติปัญญาแล้วมันต่อยมันไปเองต่อยแล้วอันนั้นไม่มีอันนั้นไม่มีต่อยแล้วอันนั้นไม่มีค่อยหมดไปหมดไปหมดเข้ามาย่นเข้ามาย่นเข้ามา ปล่อยตั้งแต่วงกว้างเข้ามาวงแคบปล่อยเข้ามาปล่อยเข้ามาจนกระทั่งมันเหลือน,นิดมันก็หรูดว่านี่เชื้อแห่งภพยังม,มีอยู่ภายในใจนี่แหละเชื้อแห่งภพคือเรื่องจะเกิดน่ะบอกแล้วบอกมันดี่ลยจิตมันรู้ทัดนี่เราจะลบได้ยังไงว่าจิตเมื่อตายไปแล้วจิตจะไม่พาเกิดอีมนั่นรู้อยู่อย่างนั้นเห็นทัดๆยังมีมาก,ม,าก,ม,าก,ม,ากมีน้อยเมือ่อดำเนินเข้าทางด้านจิตใจมันจะเห็นมากน้อยตามส่วนของมันด้วยปัญญา มันมีอะไรที่จะรู้ชดัชดเห็นชัดแจ๋มคมยิ่งกว่าสติกับปัญญามันตามรู้หมดอนไดที่มาเกี่ยวข้องกับจิตจิตจะเป็นสาเหตุให้ไปจิตจะไปเกิดที่นั่นหรือไปรับไปชังนี่มีอะไรเป็นสาเหตุมันรู้ทั้งสาเหตุด้วยเมื่อรู้ทั้งสาเหตุแล้วมันก็ตัดได้ตัดได้เป็นลำดับลำดับจนกระทั่งไม่มีอะไรเหลือเลยตัดขาดออกหมดโดยประการทั้งปวงที่นี่ก็ทราบชัดว่าไม่มีเงื่อนต่อแล้วกับจิตนี้ ที่นี่จิตนี่สูไนไะหมน่นซ้ำกับอีกสิทิ้งไม่มีอะไรเงื่อนต่อแล้วหมดแล้วเรื่องความที่จะไปตาจะเกิดต่อไปอีกนี่เป็นอันมากหมดปัญหาแล้วกับกจิตตรงนี้ที่นี่จิตดวงที่หมดปัญหานี่มันศูไนไหมนั่นอีกย้ําลงไปอีกมันยิ่งเด่นนะ่แล้วอะไรมาศูนนี่เราความจริงมันเป็นอย่างเราจะอะไรมาสูนมันยิ่งเด่นเด่นยิ่งกว่าแต่ก่อนเด่นจนพูดไม่ถูกนะมันชัดหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขึ้นชื่อว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับปิดิให้พาเกิดภาตายให้ภารักทาชังภายุ่งเหยิงวุ่นวายมากน้อยตามส่วนหนึ่งเครื่องมันที่มีอยู่ภายในใจได้หมดทิ้งไปแล้ว <_ S 1> ไม่มีอะไรเงื่อนต่อแล้ว <_ S 2> แล้วผู้ที่ไม่มีเงื่อนต่อตนเองคือผู้บริสุทธิ์นี้ศูนย์ไปไหมทิ้งน, <_ S 2> นานเอาตรงนี้ทำชัดๆอน่างแล้วจะลบได้ไหม ลบความจริงที่มันรู้อย่างเนี้ยลบได้ไหมให้ศูนย์ได้ไหมแหมใครทะไปลบก็รู้อยู่ก็ก็เรียนเพื่อความจริจกินยังไงก็ต้องดูอย่างนั้นรู้อย่างนั้นเห็นอย่างนั้นแล้วจะไปลบมันได้ยังไงนี่แหละความบริุทสุดที่ไม่ต้องเกิดคืออันนี้แล้วอันนี้จะศูนย์ไปได้ยังไงจริงใครจะมาตั้งอยู่เหมือนหม้อหายายผ่านแล้วนี้มันตั้งไม่ได้เพราะมไม่ใช่หม้อ มันจิตจิตธรรมดากับจิตบริสุทธิ์มันผิดกันอีกผิดกันมากมายเราจะมาตั้งให้เห็นว่านี่มีอยู่อย่างนี้นี่มันไม่ได้อีกเพราะไม่ใช่ฐานะของจิตประเภทนั้นที่จะมาตั้งแบบนี้มีอยู่แบบนั้นเองแบบบริสุทธิ์เนี่ยที่ท่านที่ท่านว่านิพพานังปรมังสุอย่าง ศูนย์แบบนี้เองแบบที่ว่านขึ้นชื่อว่าสมมุติทั้งปวงศูนย์สิ้นไปหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่แม้นิดประมานนี้ไม่มีเหลือเลยท่านจึงเรียกว่าศูนย์ผู้ที่รู้ว่าสิ่งทั้งหลายศูนย์ไปแล้วจากใจนั่นแหละคือตัวจริงและนั่นแหละคือผู้บริสุทธิ ผู้นี้จะสูญไปได้ยังไงผู้นี้จะสูญไปไหนที่นี่ยิ่งเด่นยิ่งชัดยิ่งเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างผู้นี้ไม่สูญนั่นนี่แหละผู้นี้แหละเป็นผู้รับคุณมสมบัติอันยอดเยี่ยมในบทที่สองว่านิพพานังปรมังสุขขังคือผู้นี้แหละผู้ไม่สูญผู้บริสุทธิ์นี่แหละเป็นที่ว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งหมายถึงจิตธรรมาชาตินี้ ดวงนี่แหละหากว่าสูนย์เลยจริงแล้วทําไมบทธรรมบทนี้จะขึ้นรับกันไม่ได้จะอะไรมารับมันสูน้หมดแล้วจะอะไรมาเป็นสุขอย่างยิ่งได้ละ่ะเนี่ยโลกคือมูสัตว์มูสัตว์ตรงนี้เองตรงที่มีเชื้อให้เกิดดูภายในจิตนี้เองท่านเรียกว่ามูสัต เกิดโทวโลกดินแดนตายทั่วโลกดินแดนก็คือธรรมชาติอันนี้ไม่มีอันไดเป็นผู้เกิดผู้ตายที่เกี่ยวกับเรื่องความทุกข์ความลำบากชาติไปดูขาชะาไปดูขามานำไปดูขังนี้ธรรมชาติอันนี้เองพอได้ถูกชำระหมดไม่มีอะไรบรรดาที่เป็นเชื้อบรรดาที่เป็นข้าศึกแล้ว ธรรมชาตินี่แหละคือวิวัตะหนักกับกันยากที่โลกคือมูสัตว์ก็พูดไม่ได้นะะ้หมดปัญหาที่จะว่าโลกคือมูสัตว์ของผู้บริสุทธิ์นั้นัน,น้เราให้พยายามปฏิบัติให้เรียนตามหลักความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้น่นี้ในธรรมท่านว่า สวขาโตพระวตาธรรมโมพระธรรมอันพระผู้พระเจ้าตรัสไว้ชอบแล้วงานทั้งิ้ชอบทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเบื้องต้นถึงอาธิกนิยานังเหตุไพร่เพราะพิ้งเต็มไปด้วยเหตุโดยผลทั้งเบื้องต้นมัชเชกนญยานังไพร่เพราะพิ้งเต็มไปด้วยเหตุโดยผลเป็นไปด้วยความถูกต้องดีงามทั้งทําการประโยชน์ประโยชน์สารนักนิยานังไพร่ในที่สุด คือทราบซึ่งเป็นไปด้วยเหตุด้วผลด้วยความถูกต้องดีงามไม่มีอะไรที่จะเป็นที่ตำหนิจีเตียนพราธรรมที่จะไปทชอบแล้วนั้นสิ่งที่น่าจีเตียนและสิ่งที่น่าจะต้องแกหน่าแก้ไขยอย่างยิ่งก็คือจิตคือพวกเราผู้ฝืนหลักแห่งสวรรา์ธรรมอยู่ตลอดเวลา ก็คือพวกเราผู้มีกิเลสกิเลสพาให้ฝืนเราเองใครก็ต้องการความสุขความเจริญด้วยกันต้องการความพ้นทุกข์เหมือนกันจะไปฝืนอย่างไรฝืนความจริงของพระเจ้าแต่กิเลสมันพาให้ฝืนจะว่างไงถึงกิเลสเีือมนาจมากกว่ามันก็ลากเราไปให้พอเลยกลายเป็นว่าเราฝืนทําไปเที่เมื่อเราฝืนทําแล้วเราก็ได้รับความทุกข์เก,เเกเเเิดก็เป็นเราแก่ก็เป็นเราเจ็บก็เป็นเราตายก็เป็นเราทุกยากลาบากแบบไหนแบบไหน เราเป็นคนรับแล้วทั้งหมดเราผู้ฝืนธรรมเนี่ยรับธรรมท่านไม่รับเออธรรมธรท่านเป็นธรรมพระพุทธเจ้าท่านไม่รับสาวกท่านไม่รับผู้ทร่ทูาชอบตามหลัสกสุขาธรรมนี้แล้วไม่มีใครจะมารับเคราะ์รับกรรมย่างพวกเราที่ฝืนธรรมพระเจ้าจึงให้เห็นโทษแห่งความฝืนธรรมของตนว่าเป็นของไม่ดีมีแต่เรื่องความทุกข์มากน้อยตามความฝ่าฝืน ด้วยอำนาจของกิเลสีพาให้ฝืนนั้นแล้วพยายามแก้ไขดัดแปลงหรือฝึกทรมาณชำระ,ะสาสารสิ่งที่มันพาให้ฝืนนั้นออกจากจิตใจแล้วเราจะได้คล้อยตามธรรมทราบซึ้งในธรรมไปเรื่อยๆความทราบซึ้งในธรรมนั่นแหละคือกิเลสมันเบาบางไปแล้วเราจะมีความทราบซึ้งดื่มดำมีความพอใจบำเพ็ญสี่งบำเพ็ญธรรมถ้ามีเป็นกิเลสล้นล้นเต็มหัวใจแล้วไม่มีใครอยากจะสนใจเรื่องอัดเรื่องธรรมเลยนี่นว่าเรามีวาสนา เรามีความชอบความพอใจอยากไปวัดไปวาไปบําบเพ็ญศีลเดินเอ็นเ็นทานบําเพ็ญภาวนานีชื่อว่าที่เดือดของเราเบาบางลงแล้วเรามีช่องมีทางที่จะไปมีความดุดดื่มมีความพอ,ออกพอใจมีความเสื่อความนิ่นใจในธรรมนี่เป็นเรื่องของธรรมธรรมรสถธรรมเป็นเครื่องคุ้มครองจิตใจของเราจิเดียมันมีก็จริงแต่ฝ่ายธรรมของเราก็มีพอต่อสู้กัน ถามมีแต่เรื่องของกิเลสรนๆนแล้วขึ้นชื่อว่าความดีนี่มันถือว่าเป็นการทํายากทั้งนั้นแล้วไม่สนใจจะทําสนใจจะเรื่องจะปีนเปี่ยวกับความจริงความถูกต้องมีงามโดยถ่ายเดียวจึงรับเขาตั้งแต่ความทุกข์ความลําบากมาใส่ตนไม่ว่าจะอยู่พบใดแดนใดชาติใดภาษาใดมีแต่ความทุกข์เพราะใจนั้นมันไม่มีชาติทั้มนมันไม่มีภาษาม,มันเป็นแหล่ง ผิดแห่งกรรมทั้งหลายและเป็นครังแห่งวิบัติคือผู้รับผลนันจึงต้องได้รับความตุกความทุกข์ที่ตนสร้างขึ้นทาขึ้นมากน้อยหลีกหลบหลีกกตัวไปที่ไหนไม่ได้การกล่าวทั้งหมดนี้ให้ต่างคนต่างน้อมเข้าสู่ใจของตนเองซึ่งเป็นตัวการด้วยกันทั้งหลายเป็นตัวการทั้งเรื่องของ ที่เป็นมานี้เป็นตัวการทั้งเรื่องที่ใน,ในทั้งเรื่องชำระทั้งเรื่องแก้ไขต้องฝืนส่วนกิเลสนี้ต้องฝืนเพราะกิเลสเคยฝืนเรามานานแล้วเคยบังคับเรามานานแล้วคราวนี้เราได้อัาได้ทำมาจากพระพุทธเจ้าจากครูจากจอาจารย์เอานี้เป็นเครื่องมือสู้กับกิบเลสสู้ไม่ถอย ขึ้นชอว่าสู้แล้วมันจะต้องมีที่แรกเรายอมแบบหมอบราบเลยเพราะไม่สู้ทีนี้ขั้นอตอนมาเราสู้แม้จะมีแพ้มางกว่าตามอขึ้นชื่อว่าสู้แล้วยังดีคราวนี้แพ้เอากําลังมันยังไม่พอก็ต้องแพ้เอาคิดใหม่สู้เรื่อยสู้ไปสู้มาชนะไปเรื่อยชนะไปเรื่อยทีนี้ความชนะมีมากขึ้นมากขึ้นต่อไปความแพ้จะไม่มีนานฟังดิทาไมไมันเป็นอย่างนั้นละ่ะอู่ตรงนี้ คึณเชื่อว่าทําแพ้แล้วให้ตายเสียดีกว่าดีกว่าอย่าให้เหลือเลยจากอัตาภาพนี้ให้ตายเสียดีกว่าที่จะมาเจอความแพ้ขอให้ชนะโดยถ่ายเดียวเท่านั้นในจิตนี้ไม่ชนะให้ตายนานตังเดิเด็ดไหมจีตดวงเดียวนั้นแหละดวงที่หวันแอดวงที่ล้มลุกคุกคันนั่นแหละ เวลาฟิกตัวขึ้นฟิกตัวขึ้นโดยอดโดยธรรมได้รับการสุกฝนอบรมือกําลังวังชาทางความรู้ความฉลาดตลอดถึงผลที่ได้รับก็กระาจักกับใจนั่นเป็นเครื่องสนับสนุนจิตใจถึงขั้นที่ว่าให้ตายเสียดีกว่าที่จะเจอความแพ้ไม่ประสงค์อีกแล้วเรื่องความแพ้นี้ไม่เป็นของดีเลยสัตว์แพ้กันก็ยังไม่ดีเขาแข่งกีฬากันแพ้กันผู้ที่แพ้เขาต้องเสียใจแม้จะทำมาเล่นก็ตามมันยังเสียใจ ีเรื่องของมรรคตรสารเรื่องความเกิดความตายเรื่องกิเลสก,กับเราเป็นเรื่องความทุกข์ของทุกแพ้แล้วการแพ้สิ่งเหนี้เป็นของดีแล้วเหรอนั่นเอามาชิดเลยไม่ใช่เป็นของดีเลยเป็นเรื่องใหญ่โตมากมายทําไมจะยอมแพ้มันได้เ,เรื่อยล่ะเอาให้สู้ให้ได้เชิกระทั่งชนะได้เป็นลําดับลํำดับ,ลดบและไม่มีคำว่าแพ้จนกระทั่งชนะไปเลยอนี่เป็นผู้ประเสริฐ ถ้าลงรัชชนะไปเลยแล้วที่นี่อันเรื่องว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูนมันหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในใจเลยนะเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นกิเลสทั้งนั้นที่ว่าตายแล้วเกิดตายแล้วสูนรกมีหรือไม่มีสวรรค์มีหรือไม่มีเรื่องความสงสัยเหล่านี้เป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้นเพราะว่าชนะไปเลยแล้วเรื่องเหล่หานี้หมดภายในหวัวใจความสงสัยสงสเทอะไรเหล่านี้ซึ่งเป็นนิวรณ์เครื่องก,กั้นกลาง ักั้นกลางทางดีของเราแต่เปิดทางชั่วให้ทำมีหมดไปในหลังงานของเรางานหรือพหรือชาติงานสร้างคุณงามความดีเป็นงานสําคัญอย่างยิ่งเพราะงานนี้เป็นงานเกี่ยวกับทางวะตะัตถะความหมุนของใจเรื่องความเกิดจเจ็บเสียตายไปพบนั้นภูมินี้เกิดที่นั่นตายที่นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยอืเป็นเรื่องที่เราจะต้องรับผิดชอบเราไปตลอดสาย เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเราต้องปฏิบัติตัวของเราเราต้องรีบกลับเทียมเสียตั้งแต่บัดนี้ให้เต็มทัศก์ก,กาลังความสามารถหากจะได้เกิดในภพใดก็ขอให้พร้อมด้วยคุณสมบัติที่เราสร้างวันนี้เป็นผลเครื่องเสวยของเราเราไม่เสียท่าเสียขีไปวกไหนก็ไปก็กมตาให้ไปนี่ใช่ไหมเราไม่ฝืนเราไปความดีมีเราเสวยใหม่เราจะให้ไปแบบที่แบบหมดท่า ทาไปหมดท่าอยู่ก็หมดท่าอะไรหมดท่าทั้งนั้นสิ้นท่าทั้งหมดคนสิ้นท่าเป็นของดีนั่นเหรอความสิ้นท่าใ่ายแเป็นของดีเรารู้อยู่ทุกกนพยายามสร้างจิตใจเป็นของแก้ไขได้มันชั่วแก้ให้ดีก็ได้ทําไมจะแก้ไม่ได้ถ้าแก้ไม่ได้พระเจ้าจะบริสุทธิ์ได้ยังไงบาปมีด้วยกันเกิดไม่ท่ำไมทํากลางแห่งบาปเลยคนเราแห่งบาแห่งชีเดชตัณหาสวะแห่งบุญคือความดีวาสนาของตนนั่นแหละ ไม่ได้เกิดจากที่ไหนเพราะไม่มีที่เกิดมันมีเท่านั้นก็ต้องเกิดอยู่ในท่ามกลางสิ่งเหลนี้อันไหนทีคนค่ควรแก้มก็แก้กันไปเรื่อยๆด้วยความดีของเราแก้ไปแก้ไปทางเดินของเราก็กว้างขวางออกไปเรื่อยๆราบรื่นดีงามไปเลยอ่าไปพบไหนก็ไม่เสียค่าคนที่มีความดีแล้วไม่เสียทั้งนั้นต้องดีเสมอมีความสุขความสบายเสมอไปจนกระทั่งอุปนิสัยวาสนาสามารถเต็มที่แล้วก็ผ่านไปเลย การผ่านไปนี้ผ่านไปด้วยความดีทั้งนั้นความดีเป็นเครื่องสนับสนุนให้ผ่านไปได้ถ้่ามีความดีไปไม่ได้เนี่ยอยากไปด้วยกันทุกคนนั่นแหละทาไมติงไปไม่ได้เพราะกําลังไม่พอที่จะไปถามว่าไปได้ด้วยเพียงความอยากเท่านั้นโลกทั้างโลกนี้ใครจะไม่รับความทุกข์ความลําบากนี้เลยแม้แต่ศาสตร์เขาอย่างตัวทําไมมนุษย์ฉลาดกว่าเขาจะไม่กลัวเรื่องทุกข์จะไปแบกขามอยู่ทําไมทั้งๆท,ที่รู้อยู่เนี่ยอยากพ้นจากทุกข์อยู ทำไมให้พ้นไปเสียถ้าว่าความอยากนั้นสำเร็จประโยชน์ว่าให้พ้นไปได้เนี่ยหนินไม่ขึ้นอยู่กับความอยากเพียงเท่านั้นขึ้นอยู่กับการกระทําขึ้นอยู่กับการก้าวเดินเราอยากไปถึงที่นั่นเราก็ต้องก้าวเอยต้องไปมันก็มีเวลาถึงถึงที่นี่จะถึงที่นั่นถึงนั่นถึงที่นุ่นแล้วถึงจุดหมายปลายทางวิเดีนั้นลุขธรรมเจตินะคนจะล่วงพ้นจากทุกข์ไปได้โดยลําดับลาดับเพราะความเพียรพยายามนี่เป็นบังใหญ่ นี่แหละเป็นธรรมของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพ้นจากทุกข์และเป็นศาสดาของโลกเพราะความเพียรไม่ใช่เพราะความท้อถอยอ่อนแอเราเป็นลูกศิษย์ตถาตุตพุทธบริษัทจะหมายถึงอะไรถ้าหมายเป็นลูกท้าเหล่ากอของพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์พาเราดําเนินยังไงพระองวงเดินก้าวหน้าแล้วเดินถอยหลังมันก็เข้ากันไม่ได้เดินก้าวหน้าแล้วก็ต้องก้าวหน้าไป กระชากหรือเร็วก็ตามขอ้อนความพยายามของเราเป็นไปตามตติกําลังความมั่งของเราอย่าลดละความเพียรเท่านั้นก็เชื่อเป็นลูกศิษย์ที่มีครูอสอนดําเนินตามครูวาสนาเราสร้างทุกวันทําไมจะไม่เจริญพระพุทธเจ้าเ็ออสอนแล้วว่าให้สร้างคุณงามความดีเพื่อเป็นอนาจวาสนาพอเราสร้างอยู่ทุกวัน,ท,วนทุกเวลาทําไมจะไม่เป็นอำนาจเป็นวาสนาทําไมจะไม่สนับสนุนเดา ความจริงต้องเป็นเครื่องสนับสนุนอยู่โดยดีตามหลักธรรมที่ท่านสอนอยู่แล้วทําให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยลําดับผลยุดท้ายก็เป็นไปหน้าเช่นเดียวกับพระกธตจานั่นแหละดังที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้ว่าที่แรกก็ยอมแพ้ไปก่อนเอาสู้ไปแพ้ไปสู้ไปสู้ไปแพ้ไปต่อไปสู้สู้สู้ไปแพ้ไปบ้างชนะไปบ้างเนี่ยค่อยสับกันไปแล้วทั้งแพ้ทัางชนะสับ,บนกันไป ทีเขาทีเราเรื่อยไปต่อไปก็ทีเรามากกว่าทีเขาต่อไปทีเรามากเขามากเข้ามาเขามีแต่ทีเราอพ้นกิเลหมอบนอกจากหมอลักห้าที่ผายหมดไม่มีอะไรเหลือ่าเกลียดแล้วไม่ต้องบอกเรื่องความพ้นคุกคนอยู่ในกองทุกข์เพราะกิเลสชาอย่ในกองทุกข์เพราะกิเลสเท่านั้นไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องใดเลยเราจึงไม่ควรมองเห็นเรื่องของกิเลสว่าเป็นของเล็กน้อยก็คือเรื่องของทุกนั่นเองน้องมันซึ้งซึ้งมันอยู่ในใจของเราเนี่ย น้องเห็นที่นี่ฝึกกันที่นี่แก้กันที่นี่ฆ่ากันที่นี่ตายกันที่นี่ไม่ต้องเกิดกันที่นี่แหละนี่ที่สิ้นทุกข์ก็อยู่ที่นี่ไม่อยู่ี่ที่อื่นใดขอให้พากันนำไปพิจารณาทวาเพลินคุางามความดีอยาดลดละความภาคความเพียรอันใดก็ตามขึ้นคือว่าความดีจะเกิดขึ้นจากการให้ทา,าน,านก็ตามชินรักษาศินก็ตามภาวนาก็ตามเป็นความดีด้วยกันทั้งนั้นรวมเอาแล้วก็เป็นมหาสมบัติเป็นเครื่องสนับสนุนจิตใจของเรา ให้ไปด้วยความเป็นสุขเป็นสุขเียวกว่าสุขโตสุขโตดูก็สุขโตไปก็สุขโตถ้าคนมีบุญเพราะการสร้างบุญไม่มีอย่างอื่นมีอันนี้เป็นสมารขอจึงขอยุติดการแสดงถึงตรงนี้น